อยากแวะไอ้เนี่ยอยากแวะพวกมินิมาร์ทเซเว่นน่ะอยากซื้อขนมอะไรกินหน่อย หิว
หิว
หิวชิบหายเลย
ตอนนี้กี่โมง
เที่ยงคืนพอดีเวลามื้อเย็นพอดี มื้อเที่ยง นี่จะถ่ายใส่เสื้อไม่เหมือนใส่เสื้อผิด เสื้อบาส
เอาให้พี่ทัวร์ส่งมาเหรอ
พี่ทัวร์เป็นให้พี่ทัวร์ครับนี่ครับ พี่ทัวร์
ตอนนี้เราก็อยู่ สุวรรณภูมิ รอรวมพลเนาะไปกี่โมงครับพี่ฟิน
ตี 3
ตี 3ตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนนิดๆ สวัสดีครับคนสงขลาครับ
คนสงขลา
ไม่ต้องกำกับเลยดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
แม้ว่าทุกคนอาจจะเห็นปกคลิปกับชื่อคลิปไปแล้วนะครับว่าเรากำลังจะไปที่ไหนกันครับแต่ว่าเราจะมาอธิบายเพิ่มเติมมันอีกทีครับตอนนี้ครับทีม CT Tiger ครับกำลังจะไปแข่งขันบาส 3x3 ที่ประเทศจีนครับกับรายการ Target Asia 3x3 ครับโดยก็ส่งทีมงานและก็นักกีฬาเนี่ยรวมทั้งหมด 9 คนครับไปในทริปนี้ และนี่คือพี่ฟินครับจากหัวร้อนสตูดิโอครับตามด้วยเจเดนครับหรือว่าเดโชที่จะเป็นล่ามภาษาจีนช่วยให้ทริปนี้คล่องตัวมากขึ้นครับแล้วก็คนสุดท้ายครับด้านซ้ายคือ Manager of Welfare ครับจิมมี่นั่นเอง แล้วก็นักกีฬาทั้ง 4 คนครับโอมชนาทิพย์ นิโคล่าฟังโกภูมิสุภเสกแล้วก็โคเซ่บัสเควสแล้วก็ยังมีพี่ดีมครับผมแฟนพี่ภูมิที่จะไปร่วมกับทีมนี้ด้วยรวมผมอีกก็จะเป็น 9 คนพอดี แนะนำตัวละครเสร็จแล้วก็ไปดูดีกว่าครับว่า GETBASKET on Tour กับการเดินทางไปต้าลี่ยูนนานประเทศจีนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างไปดูได้เลยครับ คลิปเงียบนะครับเพราะว่ามีเดียง่วงแหละตอนนี้ <laughs> คิดไม่ออก คิดคำไม่ออก ไม่จะพูดอะไรดีวะ คน2 เมตร 3-4 คนกำลังเดินไปข้างหน้านะครับ ตัวนะครับไหนอันนี้คืออาหารที่ดีต่อนักกีฬายังไงบ้างครับ
พี่ไม่กินครับ
ไม่ทันไรก็มีตัวละครใหม่มาแล้วครับพอชครับจากทีม ARES BKK ทีมไทยอีกหนึ่งทีมที่ไปแข่ง Target Asia ครับ กินอะไรครับ นี่คืออาหารเติมพลัง
หิว
หิว ตอนนี้กี่โมงเลย ตี 1:44
ก่อนมากินลาบมาเรียบร้อยแล้ว กินลาบกินก้อยเนื้อ
ปล่อยเปรตมาครับ ไปแล้วครับ
กินก้อยเนื้อไม่ขมด้วย เดี๋ยวเราแค่จัดเต็มก่อนไปจีน
ขออนุญาตกินซอสครับ
นี่แบบ
ทำไมเจ้าของทีมนี้เขาขโมยของไปบ้าน
ครับ
เงินหมดไปกับอะไรนะ
หมดกับ พอดีว่าจีบนักกีฬาทนักกีฬาไม่มาครับเลยขโมยอาหารนักกีฬา
เราจะไม่บอกแล้วกันว่านักกีฬาคนนั้นคือคนไหน
ผมจีบมาหลายรอบมากเขาบอกว่าต้องรอไม่ได้ถามไฮเทคนะครับ ถาม CT Tiger
เซ็นสัญญาใจกับ CT เลย
อ๋อ นี่คือเหตุการณ์ tampering ที่เกิดขึ้นนะครับ
พวกผมจองตั๋วกันจริงแล้วผมจองตั๋วกันหมดแล้วเหลือนักกีฬาคนสุดท้ายเนี่ย spot สุดท้ายในทีมเนี่ย
เขามานั่งกดดัน ขอให้เวลาพี่คิดสัก
ให้เวลา10 วิ เดี๋ยว
เอาดีให้เวลาสักหน่อยได้ไหม สักวันมึงให้พี่คิดหน่อยแล้วกันนะ
ผมพูดเองนะแต่ตอนหลังยังไงวะโอเคพอพี่ไปนะ พี่กุ้งโทรมาเฮ้ยเดี๋ยวไปกับพี่นะ เฮ้ยพอพี่ขอโทษพี่ไปไม่ได้แล้ว
เดี๋ยว
กรณีนี้ตลอด
ไม่ต้อง insert หน้าพี่กุ้งเลยนะ
24 ชั่วโมงเดี๋ยวบอกเลยโอเคป่ะ คืนไม่เกินคืนพรุ่งนี้ให้คำตอบว่าเลย
รู้เลยว่าไปขอบอส
ตอนนี้นะครับก็ 2:30เราจะไปที่ gate กัน เพราะว่าเราจะเครื่องบินออก 3:00เนาะ แล้วโฮเซ่ไปไหนฟังโก้โฮเซ่ไปไหน
อยู่ที่ gate แล้วพี่ไปหลับเขาบอก
อ๋อเราจะหลับเหรอ
sleep แล้ว sleep แล้ว
โอเค
shutdown แล้ว
เดี๋ยวเราจะไปลงกวางโจวใช่ไหมครับแล้วก็ นั่งรอ
แล้วก็บินย้อนกลับแล้วก็บินเครื่องบิน domestic ย้อนกลับไป ที่ต้าลี่ยูนนาน
ใช่
เพื่ออะไรไม่รู้
สวัสดีครับผมมาอยู่กับช่องอะไรนะพี่
ช่องNBA Time เก็บไปเก็ตเลย
ใน เวลา 2:48เรากำลังเดินทางไปประเทศจีนนะครับผม ไปกันต่อ
ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น พี่วัน ภูมิสุภเสก เนี่ยสวัสดีแล้วก็ พี่ดีม แล้วก็พี่ฟิน มีเดียมของพวกเรา นักกีฬาอยู่ข้างหน้าซะเยอะเพราะว่าอยู่ตรงทางออกฉุกเฉินนะครับคน2 เมตรต้องไปนั่ง priority พิเศษ สายการบินนี้จ่ายเพิ่มเลยนะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจ่ายแพงอยู่ เทค2นะคือเราอยู่สนามบิน บันยัน
ใบอะ
อยู่สนามบินบามิยัน
ฮะ
สนามบินยาบายัน
อันไปโผล่อะไร นี่สนามบินอะไรครับอ่านออกเสียงให้ฟังหน่อยพอ ผมอ่านแล้วงงว่ามันต้องออกเสียง
พี่รู้ไหมว่า คนในกลุ่มผมอะทีมผมที่ไปถึงถามว่าผมอยู่สนามบินอะไรผมยังพิมพ์บอกว่า I don't know <laughs> I am somewhere in China
โอ้
I know many flights to Dali but I don't know where am I เพื่อนผมแม่งพิมพ์มาตกใจว่าเป็นเจ้าของทีมจริงไหมไม่รู้อะไรเลย
โอ้ย เยี่ยมอีก
ตอนเช้าอยู่พี่
โอเคครับหลังเรารับกระเป๋าแล้วนะครับเราก็ต้องไปเช็คอินอีกรอบครับเพื่อนั่งเครื่องบินภายในประเทศเนาะต่อไปลงเมืองต้าลี่ยูนนานครับเมืองที่เราจะไปแข่งกัน
เฮ้ยคิดคอนเทนต์ออกก็เหรอ
ปังปอนว่าไงกับการแข่งขันครั้งนี้ที่ยูนนานครับปังปอน
ดีอ่ะ
ตื่นเต้นนะครับผมจะทำเต็มที่ครับผม ปอปอมันชอบตอบว่าอะไรนะเวลาแบบว่าสัมภาษณ์มันชอบตอบว่าอะไร
ไม่ตื่นเต้น
<laughs> ผมไม่ตื่นเต้นครับ
อ๋อ
ไม่รู้สึกอะไร
ไม่ตื่นเต้นเลยใช่ไหมครับน้อง
ไม่ตื่นเต้นครับ
ไปปีนังวันแรก
เป็นไงกับการเดินทางเที่ยวบินแรกครับ กี่ชั่วโมงวะ3 ชั่วโมง
รู้สึกง่วงนอนแล้วก็แพ้อากาศครับ
นะครับ ตอนนี้มีเดียกำลังทำการ ดุนะครับ <laughs> ดุนักกีฬาไม่มองกล้อง คุณโดนอันนี้คุณโดนมีเดียดุเป็นพิเศษเลยนะ
เนี่ยมีเดียนั่งลุม3 คนนะ
คุณเถียงได้ไหมครับ ไม่ได้ ฟังอย่างเดียว
机场，请保持安全带系好。
广州飞来本站的
มาแล้วครับ
MU7626次航班已经到达本。
โอ้ถึงแล้วครับผม
นั่งรถต่ออีก4 ชั่วโมง
ฮะการ welfare ของเรานะ
นี่เราอยู่กันที่ ต้าลี่แล้วนะครับ
สรุปมันอ่านว่าต้าลี่หรือต้าลี่
ดาลี่
ต้าอะไร
ตาตี
ต้าลี่
อ่านว่าตาตี
ตาตี
ตาตี
จะอะไรก็แล้วแต่ครับง่วงนอนมากครับ
วันนี้แผนตอนบ่ายคือ
เราก็ต้องหาเบียร์ท้องถิ่นกินก่อนนะครับก่อนอื่นเลย
ดูว่าจะนอนก่อน
กีฬากับแอลกอฮอล์เป็นของคู่กัน
เข้าอะไรดีที่มันไม่ใช่เครื่องบิน
แปล
前往广州去乘坐 CZ6596
แปลเขาหน่อย
6596次航班的旅客请注意。
กระเป๋ากำลังมาครับรอสักครู่
您乘坐的航班因其他空域用户活动原因延误。
พูดซะยาว เคยมายูนนานไหมครับ
ไม่เคยเลยครับครั้งแรก
บ้านอยู่นานไง เชียงใหม่ภูเก็ตเนี่ยไปมาหลายรอบแล้วครับ แต่ไม่ใช่จีนนะ
บาสยูนนาน
ภูเก็ตที่เชียงใหม่
เมื่อถึงสนามบินต้าลี่แล้วนะครับ เราก็ต้องเดินทางด้วยรถกันต่อครับ เข้าไปในเมืองประมาณ 25 นาทีครับ ก็จะถึงที่พักของเราพอดี ถึงแล้วนะครับ
มาถึงสักที
เหมารถไม่ไหว ถึงโรงแรมแล้วนะครับผม โยมอ่านชื่อโรงแรมให้ฟังหน่อย
ไหนวะ
ผมหาป้ายไม่เจอ Somewhere นะครับดาลี่ somewhere in นี่ครับผมยูนาน33 Target Asia เรามาถึงช้านะครับ ก็เลย เขาก็เหลืออาหารเที่ยงไว้ให้เรา ตอนนี้เกือบบ่าย 2ละ หรือเปล่าใช่
บ่าย 3แล้วครับ
บ่าย 3แล้วเหรอ
33แล้วครับ
เขาเหลืออาหารเที่ยงไว้ให้เรา เขาเปิดให้เราคนเดียวเลยตอนนี้ โต๊ะหนึ่งนี่น่าจะนั่งได้สัก10 คน แต่เนื่องจากมากับชาว2 เมตร นั่ง 5 คนแม่งเต็มแล้วโต๊ะ นี่ก็เป็นที่พักนะครับ โรงแรมกี่ดาวครับพี่
โหโรงแรมนี้ให้สัก17 ดาวไปเลย
17
17 ดาวเลยครับ
เนี่ยหลุดมาแล้ว
จริงๆจะให้สัก19 ดาวแล้วถ้ามีสายฉีดตูดให้ด้วย
ไม่มีหรอ
ไม่มีไม่น่ามี
เรียบร้อย ก็เป็นห้องพักเนาะสองคน
หรูหราครับ
ก็ใช้ได้ครับวิวเป็นตึกรับฟ้าเห็นภูเขานิดๆแล้วก็จริงๆไม่เห็นทะลุห้องน้ำด้วยไม่มีไปทำไมวะแล้วกั้น
ห้องน้ำให้ดู
เรากั้นจาก
เดี๋ยวเปิดห้องน้ำให้ดูวิธีเปิดผ้าม่านห้องน้ำ
ดึงจากข้างนอกครับ คนข้างในไม่มีสิทธิ์ defend ตัวเองนะครับผมก็เลย ไอ้ชิมันแปลกๆว่ะ
เรียบร้อยใครอยู่ไหนพอเหลยจิบไม่รอดแน่
เย้
โดนแบล็กเมย์แน่
เศร้าเลย งั้นก็มาถึงปุ๊บเราก็ทีมงานขึ้นไปแป๊บเดียวก็ลงมาถ่ายรูปนะครับ เพราะว่าเรามาถึงบ่าย 3แม่งถ่าย4 โมง นี่ก็เป็นบรรยากาศการถ่ายรูปของงานนะครับ ก็อยู่ในโรงแรมเลย เหมือนเขารื้อห้องห้องหนึ่งให้เป็นห้องไว้ถ่ายรูปอยู่ตรงล็อบบี้โรงแรมเลยครับเนี่ยเห็นปะแบบว่าก็ยืนถ่ายไป แต่กล้องโฟกัสกับหน้า ผมโฟกัสกับรองเท้าคูบีเย้ต้องถามพี่ดีแล้วแหละว่าเขาซื้อมาเท่าไหร่ คนนี้ทัวร์มาแล้ว10ประเทศ ไม่รู้
เชียงใหม่
เชียงใหม่กาฬสินธุ์ภูเก็ต
บุรีรัมย์เนี่ยคนญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
วันนั้นพี่ดูเอ็กเซ่เขาบอกว่านิโคระนิโคระ
นิโคระ
เนี่ยนิโคระฟรังโก
โอ้โหไอ้เหี้ยเท่ว่ะ
ญี่ปุ่นไหม
ผ่านนิโคระ
เขาภาคอะนิโคระฟรังโก
เมื่อกี้บรรยากาศCT แล้วที่ ARES BKK บ้าง
มีช้อปปิ้ง
คุณว่าเขาจะกี่ take
นี่ครับเขามีภาพท่าประจำของเขาก็คือท่า
เท่
ถือบอลแล้วก็ชี้หน้า
ใช่ถือบอลชี้หน้า
แต่ผมยังไม่มีนะครับ ช่วยคิดให้ผมหน่อย
ไม่มีเหรอ
ผมจะทำท่าไหว้ครับ น่าจะไทยสุดแล้ว
นี่ก็เป็นของทีม ARES ครับ ชื่อนักกีฬาขึ้นด้านล่างครับ ผมยังขออภัยนะจำสลับคีแกนกับลารี่รู้สึกเขาเหมือนกันเขาไม่เหมือนกันนะแต่ผมจำสลับนี่ก็เป็นรารี่ครับเมื่อกี้เป็นคีแกนมันเป็นรารี่
ไทโกสไทโกส is scary.
I don't know what that is.
ทีมงานนักเสี่ยมนี่นะ
เทียมจริงจริงจริงCT Tiger เหมือนจ้างคนมาปั่นไม่ได้จ้างทีมงานมาดูแลทีมอ่ะ
ไทโกส see you tonight
ยังไม่หยุดยังไม่หยุด หยุดกี่โมง หยุดเที่ยงกี่โมง
It's Buddhist for pray, but you know the line.
ทีโฟโต้ครับ
แบตกล้องที่แบบ แบตที่เอาไว้
โอ้
Don't drop me right now.
One two three drop down.
I know you guys are checking
Get out of the weight room, mate.
Takes too long.
ถ้าเป็นสนามบินอเมริกาใช่ปะมันจะมีจดหมายบอกว่าเดี๋ยวไทย
Don't change. One, two, three. 好，再一张，好。One, two, three. 好。
ตอนนี้เราก็จะลังจะออกไปเดินเล่นตอน3 ทุ่มก็มีนักกีฬา
Go straight one course.
เหมือนเหลือโจเซ่คนเดียวอยู่
Thank you. Welcome. Have room. Have KY. Have condom.
อันนี้คือสภาพของ Low battery.
Good.
ที่อะไรวะ
Take care. Do everything.
2000 everything 2000 everything นะ
คนไม่ได้นอนมา
ไอตี
เกือบจะ24 ชั่วโมงนะครับ
จบแปด
ในขณะที่ไอคนถือกล้องอยู่ไปนอนมาแล้ว
Oh, you have to send me
ในทริปนี้ก็จะมีโจเซ่คนเดียว โฮเซ่คนเดียวนักกีฬาที่เหลือป๊อกหมดแล้วนะครับฟังโก้ฟังโก้พี่โอม พี่อ้วน พี่ภูมิสุภเสกก็ไปหมดแล้วนะครับผมถามว่าเราจะไปไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถามว่าพี่
แล้วพี่ไม่นอน
เดโชแล้วก็จิมมี่ยังมีชีวิตอยู่เลย
ใช่เหรอ
ไม่
ไม่ได้นอนเลยครับ
ไม่นอน
นอนบนเครื่องมาครึ่งชั่วโมงครับ
ไฟแรกนะ
ก่อนเครื่อง take off ได้นอนแค่นั้นแหละ
เชื่อเรา take off ด้วยวันนี้ก็คืนแรกครับ มาเดินชิวๆคือจริงๆเขามาเดินรอบเย็นไปแล้วรอบนึงนะ แต่ว่าผมมาแบบไปนอนมาแล้วรอบนี้ก็เลยจะเดินมาหาของกินมั่ง หาอะไรกินเล่นๆพรุ่งนี้CT เจอสองเล่นสองเกมนะครับผมก็นักกีฬาบางคนก็ไม่ไหวแล้วพักแต่โฮเซ่เขาได้นอนมาแล้ว
วันที่9นะครับวันนี้ 26,900
เดี๋ยว
สภาพ
บริหารเข่า วะ
คนผ่า ACL มา 2 เดือน
นั่งเครื่องบินสองต่อ แล้วก็ต้องมาเดิน20,000กว่าก้าวใช้ชีวิตยังไงเนี่ย หมอเข่ามึงตีกับมาแล้ว
พี่เดิน15,000แสดงว่าพี่ขี้โกง พี่แอบนั่ง
นั่งผมเดินผมไม่นั่งแล้ว
Representing Tigers from Bangkok, we here.
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ไหนวะได้ชม
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่จตุจักรครับผม
โอเค คล้ายๆคล้ายๆอยู่
จากต้าหลี่ครับอธิบายฟังว่าร้านนี้มึงสั่งหน้าร้านไม่ได้อยากสั่งมึงต้องสั่งในแอปไปก่อน
อ๋อ
แล้วก็
กูกดสั่งในแอปหน้าร้าน
สั่งในแอปไปก่อนแล้วก็มารับหน้าร้าน
เยี่ยม
แล้วก็ในแอปก็คือต้องเป็นคนจีนเท่านั้นสั่งได้ ต้องมีบัตรบัญชีจีนอะไรจีนไม่รู้สรุปคือมึงต่างชาติแดกไม่ได้ร้านนี้
เอ้า เราได้ของติดไม้ติดมือนิดหน่อยแล้วเราก็กำลังจะเดินกลับนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรละ ตอนนี้ก็น่าจะ กี่โมงแล้วเนี่ยกี่ทุ่ม 3:48นะครับ มีการเซ็นเซอร์ด้วย ทุ่ม48ก็ โอเคเวลากลับ
To Madrid and Barcelona.
กูจะออกไปยังไงวะเนี่ย เอาเข้าไป ติดห้องน้ำหนึ่ง เยี่ยม อาจจะหาว่าผมโม้นะครับผมติดอยู่ในห้องน้ำมา10 นาทีแล้ว แม่ง ก็ยังไงไป
แล้วก็เกิดเรื่องอีกเรื่องครับ ไอ้บูมออกจากห้องน้ำไม่ได้
นี่แหละ บอกแล้ว GETBasket
GETBasket ครับ
ขลังเกิน
จริง สวัสดีบูม เป็นไงบ้างบูม โอเคบูมหลบบูมหลบนะ โอเค
可以เหรอ
可以可以โอ้ยอ่ะโอเค FBI open up Freeze freeze FBI โอ้โห
Good morning everyone. อันนี้แข่งกี่โมงอะ
เปลี่ยนเป็นบ่ายโมงแล้วครับ
เดี๋ยวเป็นบ่ายโมงละ
ครับพวกพี่ก็ต้องไปผมตอนเที่ยง
เดี๋ยว
ใช่เขาเลื่อนจากบ่าย 3มาเป็นบ่ายโมง อันนี้ไม่ต้องถ่ายโน่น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 เวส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  หัวร้อนสตูดิโอ
โอ้ฮัลโหล
Thailand Bus Thailand Bus
ล้างเลย
เรากำลังจะไปซ้อมกันนะครับ ที่สนามที่เขาเตรียมไว้ให้เนาะ ประมาณนั้น ไปดูกันว่าสนามซ้อมเป็นยังไงนะครับ สนามซ้อมมันจะคนละที่กับสนามแข่งเนาะไป นี่ครับมอไซค์ขวางรถบัส ก็คือคนขับลงไปย้ายมอไซค์เองแล้วก็ขึ้นมาบนรถแล้วก็ขับต่อ ไอ้เหี้ยเซอร์ไพรส์ เขาเจอช็อกกันแหละพูดถึง ลงแล้วนะครับ อากาศตอนนี้เย็นสบายประมาณ 19 องศา ว้าว ที่ซ้อมอย่าง
นี่ครับ
ที่ซ้อมอย่างสวย
ตามจังหวัดของเขาอะเหมือนสนามกีฬาแห่งชาติบ้านเราอะ
อันนี้คือสนามกีฬาประจำจังหวัด
อาจจะไม่ใช่ประจำอาจจะแค่เป็นแบบอันไม่รู้แต่ว่าน่าจะเป็นของจังหวัดนี้แหละ เพราะว่ารายการมันของรัฐบาลก็ครั้งก่อนก็เป็นสนาม CBA
อ๋อที่นี่ก็เรียกว่าสนามกีฬาเทศบาลเมืองต้าลี่ครับ
อ๋อโอเคครับ
ถ้าเรียกกันได้ถูกก็ไม่รู้ว่าถูกไหมแต่ผมว่าใช่
เทศบาลต้าลี่ครับ
แต่ว่าก็อย่าเทียบกับไทยนะครับ
นี่เราจะซ้อมอะไรกันบ้างครับเริ่มที่
shooting เอาเนี่ย shoot นิดหน่อย shoot นิดหน่อย แล้วก็ยืดหา drill ที่เอาไว้ซ้อม shoot ในเกมอะไรเงี้ย
นี่ก็เนื่องจากวันนี้มีการแข่งขันนะครับในตอนบ่ายทีมก็จะลงซ้อมกันค่อนข้างจะชิวๆเนาะแล้วก็เหมือนซ้อมยิงซ้อมปรับจูนห่วงอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าชิ้นเรายังไม่ได้แข่งที่นี่นะเราจะแข่งอีกที่หนึ่งโอเคอันนี้เป็นยิมที่เขาเปิดมาให้ซ้อมเฉยๆนะครับ ก็ในฝั่งนี้ก็เป็น ARES BKK ครับผมที่เริ่มทำการยิงแล้วส่วนทาง CT Tiger ครับก็เริ่มเหมือนกันครับฝั่งนี้ก็ยืดกันใกล้จะเสร็จแล้วจะลงมาซ้อมยิงกันแล้วครับ ARES เขาก็จะซ้อมแขนกันนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวจะจริงๆแล้วก็จะไม่ได้ซ้อมหนักกันมากนะเพราะว่ามีแข่งต่อตอนบ่ายๆนะครับนี่ครับผมเห็นโจเซ่เนาะนักบาสระดับโลกก็พูดได้อยู่ เพราะว่าเขา top 2สเปนเนาะเขาจะเริ่มซ้อมจากชูตแบบใกล้ๆก่อนนะไม่ได้รีบออกไปชูตไกลอะไรยังไงขนาดนั้นเอาใกล้ๆแบบใกล้อ่ะก็เห็นตรงเนี้ยไม่รู้จุดละกี่ครั้งน่าจะประมาณ10 ลูกมั้งไม่ได้นับ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะซ้อมยิงใกล้ไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆเราว่าน่าจะค่อยยิงใกล้แล้วค่อยๆยิงออกไปเรื่อยๆออกไปไกลขึ้นเรื่อยๆประมาณนั้นมันค่อยมันเป็นวิธีจูนการยิงอ่ะ5 จุดนะรอบครึ่งวงกลมที่โชเซ่ยิงนะโอเซ่บอกให้โอเซ่ก็เหมือนเป็นโค้ชแหละว่าด้วยประสบแบบยังไงดีเหมือนกึ่งๆเรียกโค้ชนิดนึงด้วยประสบการณ์ที่เยอะนะก็ที่ให้วิ่งให้เดินอะไรสักอย่างฟังไม่ทัน
Okay. Tigers on three here. Give energy, okay? 1, 2, 3, Tigers!
The clock stops, doesn't it? Yeah. Every time when you go down, so it's
The clock is always stop, so it's not a big deal.
The left side.
ตอนนี้ก็ ARES BKK แข่งเกมเปิดสนามเลยนะครับ AP รู้สึกไงกับการเป็นเกมเปิดสนามครับ
เลือกถูกคู่แล้วครับ เลือกถูกคู่แล้วครับ เลือกทีมผม ครับก็ตื่นเต้นดีครับ
แต่บรรยายสนามหน่อย เราอยู่ข้างทะเลสาบ
ทะเลหรือ ยังไง
ทะเลสาบพี่
ทะเลสาบใช่ไหม
ใช่ โคตรใหญ่อะ สนามแบบอยู่ริมทะเลสาบ
เหี้ย IG ค้างถ่ายให้หน่อยถ่ายป้ายเอเลยให้หน่อย IG ค้าง ไอ้เหี้ย IG ค้างเฉย
เน็ตหมดแล้วมั้งเนี่ย
เจ้าของทีมเขาส่งโลโก้ไม่ค่อยดีนะครับเพราะมันก็เลยขึ้นไม่เป็นสีนะครับ black and white
มันเป็นขาวดำกันคุณอธิบายมาดิ
อะไรตกตกไม่ตก
คุณอธิบายไปดิว่าโลโก้คุณเป็นขาวดำ
Lobo why is my logo black and white? Where's my logo black and white? Where's my logo black and white?
Maybe
We didn't send the colored one.
นี่ครับโลโก้ ARES กับโลโก้ CT Tiger ครับ แต่โลโก้ ARES สีขาวดำเฉยอะ
racist มากอะครับทีมนี้
เจ้าของปัญหาอยู่ที่เจ้าของทีมส่งรูปผิดมาเนี่ย
ส่งถูกแล้วครับ